แบงก์ชาติเนี่ยตระหนักถึงมาตรการเหล่านี้มาตลอดนะครับพอระลอกใหม่มาเนี่ยแบงก์ชาติเขาก็มีมาตรการในการช่วยเหลือเหมือนกันว่าทำยังไงที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ในกลุ่มนี้ได้ทั้งคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตและก็สินเชื่อส่วนบุคคล
ครับ ครับ อืม ครับ ๆโอ้โฮเป็นเรื่องที่ดีมาก
บางคนเนี่ยอยู่ในภาวะที่ผ่อนได้แต่กำลังอาจจะน้อยลงแต่บางคนเนี่ยอยู่ในภาวะที่หนึ่ง
ครับ ๆ อืม ไม่ได้เลยเหรอ <chuckles>
ไม่สามารถผ่อนได้นะครับแล้วก็แต่ว่ายังไม่ถูกฟ้องอยู่ระหว่างการเรื่องการฟ้องร้อง
ครับๆ ๆโอ้ก็ยังดีครับ ๆ ๆ
อีกกลุ่มหนึ่งคือว่าอยู่ในขั้นของการพิพากษาคือคดีดำเนินขึ้นไปแล้ว
หรืออาจจะไกล่เกลี่ยประนีประนอมได้ไหม อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับครับๆ
ใช่เนี่ยแหละฮะคือส่วนสำคัญเดี๋ยวเรามาดูมาตรการคือแบงก์ชาติเองไม่ได้ทิ้งคนกลุ่มนี้นะครับตามที่รัฐบาลบอกว่าจะไม่ทิ้งใครเอาไว้สลับแม้กระทั่งภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ๆได้ครับ อืม ครับ ข้างหลังเลยครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยครับเราไปพูดคุยกันนะครับกับแขกรับเชิญของเราวันนี้ท่านหนึ่งเป็นคนหนึ่งที่เข้าร่วมในมาตรการไกล่เกลี่ยหนี้อย่างที่บอกว่าที่แบงก์ชาติออกมาตรการออกมาหนึ่งเพื่อให้หนึ่งดูกำลังในการที่จะส่งหนี้ได้สองคือทำยังไงที่จะให้ยังมีเครดิตต่อไปได้คุยกันนะครับกับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับคุณนุจรีเรืองศิลป์ครับสวัสดีครับคุณนุจรีครับ
ดีครับ อืม อ๋อ ครับ อืมๆ ครับๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณนุจรีครับเดี๋ยวสอบถามก่อนเลยอย่างแรกเลยคุณคุณนุจรีนี้อยู่ในเงื่อนไขแบบไหนฮะคือไม่มี
อืม
เอออยู่ใน
กำลังในการส่งหรือไงฮะ
เอออยู่ในเงื่อนไขสุดท้ายเลยค่ะหนี้เสียแล้วก็
คือ
อ๋อ
พิพากษาแล้วค่ะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการยึดทรัพย์ค่ะ
อืม
อืมอย่างนี้คือพอแบงก์ชาติประกาศออกมาอย่างอย่างตอนนี้คือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่แบงก์ชาติมีมาตรการในการที่จะไกล่เกลี่ยหนี้สินคุณนิจรีอยู่ในเงื่อนไขสุดท้ายแล้วแสดงว่าคือเราไม่ได้ส่งในส่วนของบัตรเครดิตเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
มานานแล้วใช่ไหมฮะหรือยังไงครับถึงเข้าสู่ในเงื่อน่ไขนี้
เอ อคือคือต้องบอกก่อนนะคะ แรกๆก็ส่งค่ะ ส่ง
ครับ
อืม
แล้วก็ทีเนี้ยค่ะ มีเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่บริษัทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ แต่เราก็ได้มีประวัติการ
อ๋อครับ ๆ
อืม
ขาดชำระด้วยนะคะ ทีเนี้ยค่ะ
ครับ
อืม ๆ
ทางทางตัวแทนของเอ่อธนาคารนะคะ ก็เล็งเห็นคิดว่าเอ้ยติดต่อเราไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยส่งสู่กระบวนการการฟ้องศาล นะคะ พอฟ้องศาลเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ
อืม
ก็มีการประนีประนอมคือธนาคารก็อันนี้ก็ธนาคารต้องขอบคุณนะคะเขาช่วยมาเรื่อย
ครับ อืม
ช่วย
ครับ
อืม
ประนีประนอมเรามาตลอดเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะสุดท้ายเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เราก็ขาดส่งจริงๆแล้วส่งไม่ไหว
อืม
นะคะ ก็เข้าไปในเรื่องของการขอความช่วยเหลือของธนาคารก่อน ธนาคารก็ยื่น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะปิดหนี้ ถ้าคุณหาเงิน
อืม
อืม
ได้ก้อนนี้มา คุณจะได้ส่วนลดอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังไม่ไหวอยู่ดีค่ะ
ครับ
จนเลยเขตตรงนั้นมาปุ๊บก็เข้าสู่อ่ะทีนี้เราเข้าใจ process ของธนาคารคือว่ารอไม่ได้แล้ว ก็ต้องปล่อยสู่กระบวนการไปนะคะ เพราะเราอาจจะเกินเยียวยา อันนี้เป็นความผิดของเราด้วยนะคะ ซึ่งเป็นลูกหนี้นะคะอย่าอย่าโทษแต่ธนาคารอย่างเดียวเราต้อง
อืม
ครับ
ครับครับ
มองตัวเองด้วย
<chuckles>
ฮะ
ค่ะทีนี้ก็คือค่ะ
ใจกว้างครับครับ
ทีนี้ก็เข้าไปสู่กระบวนการของกรมบังคับคดีค่ะ ก็มีการติดต่อว่าจะไกล่เกลี่ยนู่นนี่บังเอิญว่าได้ทราบข่าวอะค่ะ ของมหกรรมนี้
ไกล่
ก็เข้าไปศึกษ
อืม
เกลี่ยหนี้ครับ
าใช่ค่ะมหกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้นะคะ ที่ทางแบงก์ชาติและกรมบังคับคดีค่ะทำร่วมกัน ก็เข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะคะ
อือฮึ